ผมว่าหลายคนจำแมตช์นี้ได้นะครับ นิวรัตดอกขึ้นมาโขกแล้วก็ไนเจลครับ ยิงคนเดียว สอง ประตูตีเสมอ สามสาม เมื่อครบ เก้าสิบ นาที ครึ่งแรก สามศูนย์ น่ะเยาะเย้ยเข้าไปก่อนแล้วไง ถากถางเข้าไปก่อนแล้วเอาจัดหนักไปแล้ว พอมาโดนเอาคืนเข้ามา double นะของเข้าตัวนะครับผมทีนี้ช่วงเดินออกจากสนามเข้าห้องแต่งตัว บรรดาผู้เล่นปีศาจแดงนี่คอตกไปตามๆกันละ แน่นอนพอเข้าไปถึงนะครับ นักเตะทุกคนทยอยเข้ามาเป็นประตูปั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันประเดิมก่อนด้วยการปาแก้วชาเป้งลงพื้นตามสไตล์นะครับ หลังจากนั้นสายตาก็กวาดเข้าไป กระทั่งไปปะกับปีเตอร์ชไมเคิลป๋าจัดหนักใส่ปีเตอร์ชไมเคิลเลย สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่าเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังมาแลกเปลี่ยนกันมาแชร์กันแบบง่ายๆนะครับคล้ายๆว่าถ้าคุณกินอาหารเข้าไปแล้วเคี้ยวคล่องกลืนสะดวกเราย่อยมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ในบางด้านบางมุมนี่มันอาจจะไม่เคยฟังมาก่อนนะครับถือว่ามาแชร์กันนะครับตามคอนเซ็ปต์นะครับเราเล่าสู่กันฟังนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องของซีรีส์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับอีก อี พี หนึ่งคราวนี้เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่ชไมเคิลนี่คือผู้รักษาประตูอารมณ์ร้อนนะครับประเภทองศาทะลักจุดแตกคนหนึ่งนะครับเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเหตุการณ์ที่มาที่ไปนะครับย้อนกลับไป สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นศึกแดงเดือดนะครับที่แอนฟิลด์แมนยูไนเต็ดตอนนั้นอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นความยิ่งใหญ่ฤดูกาล เก้าสอง เก้าสาม นะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ เก้าสาม เก้าสี่ ก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องเพื่อป้องกันแชมป์นะครับถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นนะครับสู่ความยิ่งใหญ่นะครับแมนยูไนเต็ดไปเยือนแอนฟิลด์ด้วยความมั่นใจช่วงนั้นแมนยูไนเต็ดยิ่งใหญ่ลิเวอร์พูลกำลังอ่อนแอลงนะครับมันตรงกันข้ามกันครึ่งแรกเนี่ยโอปีศาจแดงโชว์การ control บอลการครองบอลยำใหญ่ใส่ข้างเดียวและขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์นะครับจากไลอันกิกส์เดนิสเออร์วินแล้วก็สตีฟบูธนะครับเรียกว่ากองหลังขึ้นมายิงเองสองคนเลยเป็นการเย้ยหยันนะครับสิ้นเสียงนกหวีดยาวจบครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห กองเชียร์แมนยูไนเต็ดนี่กระหึ่มกึกก้องนะครับมีการร้องเพลงเยาะเย้ยพวกเจ้าถิ่นพวกเดอะค็อปได้แต่นั่งนิ่งหน้าเครียดกัดเล็บนะครับแล้วนั่งคุยกันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะครึ่งแรกเนี่ยบอลมันห่างชั้นกันเรียกกันว่าเอาคลาสนะครับแมนยูไนเต็ดมีโอกาสเยอะกว่านะครับลิเวอร์พูลนี่แทบไม่เจอบอลทีนี้ฝั่งหงแดงก็คงกังวลนะ ครึ่งหลังถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยเละแน่โดนล้อไงครับคือแพ้ไม่ว่าโดนล้อนี่มันเจ็บปวดแน่นอนนะครับตอนนั้นในห้องแต่งตัวฝั่งทีมเยือนป๋าเองก็เตือนนะครับลูกทีมทุกคนว่าอย่าชะล่าใจอย่าประมาทให้พยายามประคองเล่นตามเกมตัวเองไว้เพราะว่าเรามาเยือนที่แอนฟิลด์ไม่ว่าอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งเสมอฉะนั้นต้องรัดกุมต้องมั่นคงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเกมที่ไม่น่าเหลือเชื่อเหตุการณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นจนได้นะนะครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยกลับเล่นดีอย่างน่าทึ่งมีการแก้เกมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็กลับมาตีเสมอได้ สามสาม ผมว่าหลายคนจำแมตช์นี้ได้นะครับนีล รัดดอกขึ้นมาโขกแล้วก็ไนเจลครับลูกชายของไบอันครับนะครับปรมาจารย์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยยิงคนเดียวสองประตูตีเสมอ สามสาม เมื่อครบ เก้าสิบ นาทีคราวนี้เสียงเพลง You Will Never Walk Alone ดังกระหึ่มกึกก้องนะครับดังแล้วก็ชี้มาที่ฝั่งกองเชียร์ทีมเยือนนะครับแฟนแมนยูไนเต็ดโอ้โหหน้าม้านครึ่งแรก สามศูนย์ น่ะเยาะเย้ยเขาไปก่อนแล้วไงถากถางเขาไปก่อนแล้วเอาจัดหนักไปแล้วพอมาโดนเอาคืนเข้ามา double นะของเข้าตัวนะครับผมทีนี้ช่วงเดินออกจากสนามเข้าห้องแต่งตัวบรรดาผู้เล่นปีศาจแดงนี่คอตกไปตามๆกันละนะครับรู้ตัวว่าจะต้องเจออะไรนะครับเจ้านายคงจัดหนักนะครับแน่นอนพอเข้าไปถึงนะครับ นักเตะทุกคนทยอยเข้ามาเป็นประตูปั้งเซอร์เล็กฟูซันประเดิมก่อนด้วยการปาแก้วชาเป้งลงพื้นตามสไตล์นะครับหลังจากนั้นสายตาก็กวาดเข้าไปกระทั่งไปปะกับปีเตอร์ชไมเคิลป๋าจัดหนักใส่ปีเตอร์ชไมเคิลเลยเพราะว่าด้วยเหตุผลต่างๆนะครับป๋ายืนดูที่ข้างสนามคุมทีมเห็นว่าปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยมีความประมาทเลินเล่อนะครับแอบซ่อนไว้อยู่แล้วก็พลาดอย่างไม่น่าเชื่อนะครับโดยเฉพาะการเตะบอลยาวการวางบอลนะครับออกจากแดนตัวเองเนี่ย จังหวะหลายจังหวะผิดพลาดและบางทีเนี่ยควรโต้เร็วเล่นเร็วกลับไปยื้อไว้กลับไปครองบอลไว้นะครับผมเนี่ยสิ่งนี้ป๋าเน้นมาตลอดผู้รักษาประตูต้องมีไหวพริบซึ่งก่อนหน้านั้นชไมเคิลก็ทำได้ดีแต่เกมนี้ดูเหมือนว่าจะประมาทเกินไปอย่างที่บอกไม่เล่นตามจังหวะไม่เล่นตามทรงอะนะครับชไมเคิลก็รู้สึกผิดหวังอะ ตัวเองโดนด่าตัวเองโดนจี้จับผิดคนเดียวทั้งที่มันน่าจะโดนด้วยกันหมดนะครับตอนนั้นคิดในใจว่าเออเดี๋ยวเจ้านายดุกูคนเดียวก่อนแล้วกันแล้วพอสักพักก็น่าจะไปเอตโลคนอื่นเป็นแบบเรียงรายตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่อ่ะนะครับป๋าก็ยังสารวนป๋าก็ยังจี้ยังจิกชไมเคิลอยู่อย่างนั้นเนี่ยสิบนาทีผ่านไปยาวนานเหมือนสิบปีนะครับชไมเคิลก็ได้แต่ก้มหน้าก้มหน้านะครับเขายังคิดว่าเอ้ยหลายจังหวะเขาช่วยเซฟให้ทีมได้อะแล้วทำไมป๋าไม่ชมบ้างกระทั่งนะครับมันเหมือนภูเขาไฟอ่ะ ที่อัดอั้นเอาไว้ จนถึงจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ไหวแล้วอ่ะนะครับมันก็ระเบิดตู้มออกมานะครับลาวาทะลักทะลักควันไฟพวยพุ่งอารมณ์ของปีเตอร์ชไมเคิลนี่อย่างนั้นเลยนะครับเขาเถียงกลับนะครับตอบโต้ใช้คำหยาบไม่สุภาพใส่ป๋านะครับแล้วไม่ทันได้ป๋าได้ตอบโต้ก็เดินออกจากห้องนะครับปิดประตูปั้งนะครับตอนนั้นป๋าเนี่ยยั่วสุดขีดสิเจอลูกน้องมาด่าต่อหน้าลูกทีมคนอื่นน่ะมันทำไม่ได้อย่างนี้นะครับไม่รู้ทำไงยกแก้วชาขึ้นมานะครับพยายามจะปาใส่ลงพื้นพยายามจะปาใส่ปีเตอร์ชไมเคิลก่อนแต่ว่ามันไม่ทันก็ปาใส่ระบายลงพื้นแทนนะครับเรื่องเหล่านี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้จินตนาการเองครับปีเตอร์ชไมเคิลเขาเล่าเอาไว้ในหนังสืออัตชีวประวัตินะครับหลังจากนั้นนะครับบรรยากาศในรถโค้ชนะครับหรือว่ารถบัสของทีมที่เดินทางกลับแมนเชสเตอร์มันย่ำแย่มาคุอย่างมากเงียบกริบนะครับราวกับป่าช้านะครับไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับทุกคนเงียบเหมือนรู้ว่ามันยังไม่สงบมันยังต้องเกิดอะไรตามมาอีกนะครับพอถึงบ้านชไมเคิลเองก็ยังอยู่ในความเครียดแล้วก็รู้สึกผิดเช่นเดียวกันโทรหาลูเน่เฮาเก้ซึ่งเป็นเอเจนต์ส่วนตัวนะครับบอกเลยว่าอยากจะย้ายทีมเพราะมีปัญหากับบอสนะครับเกิดทะเลาะกับป๋าพอดีอ่ะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าโดนจ้องจับผิดมากเกินไปนะครับแม้ว่าเฮาเก้จะพยายามปลอบประโลมแต่ว่าชไมเคิลตอนนั้นอารมณ์ยังเดือดอยู่ยังกุนๆอยู่นะครับก็บอกว่าไม่เอาย้ายดีกว่าเพื่อตัดปัญหาไปคืนนั้นนะครับระหว่างนอนนะครับเครียดอยู่ปีเตอร์ชไมเคิลอาจจะผ่อนคลายขึ้นนะครับแต่ก็เข้าใจว่าตัวเองไม่ควรทำอะไรอย่างนั้นเลยไม่ควรตอบโต้ป๋าถ้าจะข้องใจจริงๆก็ควรเดินเคาะไปที่ประตูห้องปั้งปั้งปั้งขอคุยขอเคลียร์นะครับไม่ใช่ไปทำต่อหน้านักเตะคนอื่นมันไม่สมควรอย่างน้อยที่สุดคุณต้องให้เกียรติคนเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหมปีเตอร์ชไมเคิลเริ่มคิดได้แต่ว่าด้วยนิสัยที่พวกขึ้นง่ายอารมณ์ร้อนนะครับบางทีมันก็คุมไม่อยู่วันรุ่งขึ้นนะครับไปซ้อมกันตามปกตินะครับแต่ที่ไม่ปกติเลยก็คือป๋าเนี่ยไม่มา หายไปไร้เงาดื้อๆทั้งที่โดยทั่วไปแล้วจะมาถึงก่อนใครเป็นคนทำงานดักมาเช้านะครับมาถึงเร็วเพื่อเตรียมการเตรียมงานต่างๆนะครับชไมเคิลก็ยิ่งเครียดหนักยิ่งขึ้นสิเอนะครับบอสหายไปเพราะกูหรือเปล่าเพราะเรื่องราวเมื่อวานหรือเปล่านะครับก็ทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิในการซ้อมสักเท่าไหร่นะครับอีกวันถัดมาครับคราวนี้ป๋ามาทำงานเหมือนเดิมเห็นละมาเช้าชไมเคิลก็เลยรวบรวมความกล้าทั้งหมดนะครับเดินไปเคาะประตูปั้ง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 แล้วก็กล่าวขอโทษเจ้านายบอสครับผมขอโทษวันนั้นผมทำสิ่งที่ไม่สมควรลงไปนะครับพูดอย่างนี้เองไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับป๋าก็เงยหน้ามองให้บรรยากาศให้ความเงียบมันครอบคลุมอยู่พักหนึ่งนะครับพูดกลับมาว่าเอ้ยฉันไม่มีทางเลือกนะปีเตอร์ยังไงนายก็ต้องออกจากทีมมันจะเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับชไมเคิลก็รู้ชะตากรรมตัวเองนะก็ถามว่าแล้วจะให้ผมไปเมื่อไหร่ครับบอสนะครับทีนี้ป๋าก็ตอบกลับมานิ่มๆว่าเอายังไม่รู้หรอกนะครับแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพนายต้องลงเล่นเกมวันเสาร์นี้ก่อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกไว้ก็คือ ฉันจะไม่ปล่อยให้นักเตะคนไหนมาขึ้นเสียงอย่างนี้เด็ดขาดโดยเฉพาะต่อหน้าธารกำนันนายต้องเข้าใจนะครับคำขอโทษของนายเนี่ยฉันรับไว้ แต่ไม่ว่ายังไงนายก็ต้องไปอยู่ดีนะครับพอออกเดินออกจากห้องชไมเคิลก็รู้ละนะครับชะตากรรมตัวเองคงอยู่ได้ไม่นานออกมาจากประตูก็เจอเพื่อนๆเนี่ยรออยู่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็เป็นห่วงนะนะครับแต่ จริงๆแล้วนะครับมันยังไม่จบแค่ตรงนั้นนะครับเพราะป๋านัดประชุมทีมนะครับในอีกวันต่อมาที่ห้องประชุมนะครับดูเหมือนว่าป๋าเองก็ยังไม่หายโกรธสักเท่าไหร่นะครับก็ตำหนิลูกทีมรายตัวก็ไม่ได้ตำหนิชไมเคิลละแต่เด็กคนอื่นลูกทีมคนอื่นเนี่ยที่มีส่วนผิดพลาด ในเกมที่แอนฟิลด์เนี่ยโดนว่าโดนต่อว่าทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นกลอุบายที่ให้รู้สึกอาจชไมเคิลสบายใจมากขึ้นเพราะว่าบอลเล่นเป็นทีมอ่ะ จะให้เอาความรู้สึกเขาผิดคนเดียวเนี่ยมายัดเยียดมันคงไม่ได้ป๋าก็รู้นะวันนั้นแต่ว่ายังจริงๆยังด่าไม่จบไงนะครับชไมเคิลออกมาก่อนอ่ะป๋าก็ใช้กลวิธีจิตวิทยาก็ด่านักเตะคนอื่นด้วยแล้วบอกว่าสองแต้มที่หายไปที่แอนฟิลด์เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์นะฉะนั้นหลังจากนี้ทุกคนต้องตั้งใจต้องเดินหน้าเต็มที่เอาความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียนนะครับแล้วลุยกันต่อจากนั้นป๋าก็เปิดประตูห้องออกไปนะครับไม่พูดอะไรมากนะครับแค่ตำหนิอีกนิดหน่อยแล้วก็มาย้ำเตือนนะครับทีนี้พอป๋าเดินออกปุ๊บนักเตะคนอื่นก็จะเดินออกตามนะครับเป็นเรื่องปกติชไมเคิลบอกเพื่อนๆว่าเบรกไว้อะรอก่อนรอก่อนฉันมีอะไรจะพูดนะครับแล้วชไมเคิล ก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับบอกว่าผิดไปแล้ววันนั้นทำสิ่งไม่สมควรฉันต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับมันอารมณ์ขึ้นจริงๆนะครับอยากให้เพื่อนๆให้อภัยนะครับแต่ระหว่างที่ชไมเคิลขอโทษเพื่อนๆเนี่ยป๋าไม่ได้ไปไหนเลยยืนอยู่หน้าห้องได้ยินหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยนะครับรู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรและในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นเนี่ยป๋าโทรคุยกับลูเน่เฮาเก้เอเจนต์ของชไมเคิลแล้วนะครับเตรียมการเรียบร้อยแล้วบอกว่ามันจะไม่มีการย้ายอะไรหรอกนะครับไม่มีการไปไหนทั้งสิ้นแต่ว่าเรื่องนี้ต้องการสอนต้องการอบรมชไมเคิลให้หลาบจำว่าจะได้ไม่ทำอย่างนี้อีกนะครับชไมเคิลก็พยายามถามป๋านะจะให้ผมไปเมื่อไหร่ป๋าบอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกซึ่งเข้าใจได้เลยว่าป๋าเนี่ยไม่ปล่อยชไมเคิลไปแน่นอนคนอย่างป๋ารู้กันอยู่ถ้าไม่เอาปุ๊บเนี่ยมันจะชัดเจนมากๆแกต้องไปในวันพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าแกต้องไปแต่กับชไมเคิลก็ได้แค่พูดไปว่าไม่รู้หรอกซึ่งเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งเป็นการให้อภัยแต่ไม่บอกโดยตรงนะครับตั้งแต่วันนั้นมานะครับชไมเคิลก็ได้บทเรียนอย่างที่บอกไว้ในขณะที่ป๋าเองก็ลดความเกรี้ยวกราดลงอารมณ์คุกรุ่นที่จะแสดงออกกับลูกน้องเนี่ยมันต้องเบาลงบ้างนะครับมันจบด้วยคำขอโทษกับการให้อภัยสองอย่างนี้มันต้องตีคู่ไปด้วยกันปีเตอร์ชไมเคิล ขอโทษนะครับในขณะที่ป๋าให้อภัยก็ชไมเคิลก็อยู่กับทีมต่อไปยาวๆนะครับกระทั่งประสบความสำเร็จมากมายโดยเฉพาะทริปเปิลแชมป์ประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนี่คือเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับปีเตอร์ชไมเคิลที่เกือบสะบั้นสัมพันธ์ที่เกือบนะครับทุกอย่างอย่าขาดแตกหักกันแต่สุดท้ายมันจบลงได้ด้วยดี นี่คือเรื่องเล่านะครับจากดร.พิวหิวเล่านะครับในเรื่องซีรีส์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอีกหนึ่ง อี พี ที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันชอบใจหรือไม่ชอบยังไงก็ตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจและจะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันสวัสดีครับ